ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับมื้อนี้เฮาได้ซีนงัวใหญ่มาบ่แม่นงัวน้อยเด้อครับนี่เบิ่งเส้นซีนก็ฮู้เนาะครับเนาะนี่นี่เบิ่งเส้นซีนก็ฮู้เฮาสิมาเฮ็ดงัวน้อยอ่างัวน้อยตกตมกันเป็นเมนูงัวน้อยตกตมผ้าขี้ริ้วบ่าวมีซอยแล้ว เครื่องในบ่าวมีซอยแล้ว เดี๋ยวบ่าวมีสิงัวน้อยตกตมสิ่งที่ขาดบ่ได้คือตัวนี้เด้อครับเด้อสิเป็นขี้เพี้ยพี่น้องขี้เพี้ยงัวเนาะครับเนาะอืมเฮาสิไขใส่นี่เฮาสิไขใส่นี่อ่าเราเฮาสิเอาไปล้วนแต่ตัวนี้สิดิบซอยน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะผักเผือกเข้าพร้อมพี่น้องผมผักเผือกเข้าพร้อมเฮาสิเฮ็ดเดี๋ยวถ้าเบิ่งเฮาสิเฮ็ดแจ่วลาดลงไปเลยพี่น้องเฮาสิเฮ็ดแจ่วลาดลงไปเลยเนาะครับเนาะอืมหรือเฮาจะล้วนจักหน่อยบ่พี่น้องล้วนเพราะอ่าให้รู้สึกว่าเนื้อมันสลดบ่ฮะเอาจังซั่นบ่พี่น้องผมงัวน้อยตกตมสูตรใหม่เดี๋ยวบ่ามีเฮ็ดให้กินโดยสูตรของลาบยโสเด้อครับเด้อโดยสูตรของลาบยโสเฮาสิบ่ใส่เลือดพี่น้องงัวน้อยตกตมฉบับนี้เฮาสิบ่ใส่เลือดเนาะครับเนาะรับรองแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์แซ่บแน่นอนพี่น้องผมเดี๋ยวว่ามีผ้าจัดเอ๊ะจังใดดีอะ
มันก็บ่กินล่ะเนาะ
หืม
บ่อยาก
ปลาท่องโกว่ะบ่กินสร้างมัน โอ้พลอยพี่น้อง บ่หยาบคือจังคิดบ่หยาบคือจังคิด เสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้ว เฮาสิล้วนแบบนิดเดียวพี่น้องให้มันสลด เราเฮาสิส่งเครื่องลาดเป็นงัวน้อยตกตมเนาะครับเนาะอืม ก่อนอื่นเลย นี่ อืม ใส่ขี้งัวลงไปพี่น้อง อืม เบิ่งเนื้อเลยครับเด้อ นี่ ใส่ขี้เพียลงไปแล้วสิเป็นแนวนี้พี่น้องผม บ่พอถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งสูตรของบ่าวมีดีๆ อืม พวกผ้าขี้ริ้วเครื่องในหัวใจเฮาซอยลงนี่เนาะครับเนาะ อืม บัดที่นี่บ่าวมีสิใส่ตัวนี้เสริมไปเรื่อยสิต้มไปน้ำกันเลยพี่น้องผมนี่ ข้าวเดียวเบิด อืม แต่เฮาสิเอาตัวนี้ลงไปลวนนิดเดียวให้น้ำเดือดให้เครื่องในสุกก่อน เดี๋ยวจัดให้เบิ่งพี่น้อง นะ อืม อืม เอาปานนี้ละ ในระหว่างนี้เห็นว่าพี่น้อง นี่ เขาสิปิดไฟเลยพี่น้องผม นี่ ล้วนของเฮาคือบ่าวมีสิเอาน้ำซ้ำนี่ ต้องการให้ พอลวกซื่อๆพี่น้องแต่เนื้อยังคงความสดอยู่เด้อครับเด้อนี่ พี่น้องว่าเป็นจังได นี่ เทพก้อนนี้บ่มีอีกแล้วพี่น้องผม เทพก้อนนี้บ่มีอีกแล้ว อืม สีสันเป็นจังไดพี่น้องว่านี่ครับผม เอาให้สลดแบบเฮาไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนี่พี่น้อง อืม บ่าวมีสิยินน้ำถิ่มจักหน่อยได้บาดนี่ สิยินน้ำถิ่มจักหน่อย แล้วเฮาก็จะปรุงลาบกันพี่น้อง อืม ใส่สูตรลงไปพี่น้องผม โอ้ตามแต่สะดวก ข้าวคั่ว อืม ใส่ลงไปอีก อืม บักพริก อืม น้ำปลาพี่น้อง ปึ๊บ สิ่งที่ขาดบ่ได้คือตัวนี้พี่น้องบาทนี่ขาดบ่ได้เด้อครับเด้อ มา เอา โคเล่พี่น้องบาทนี่ นี่ละ งัวน้อยตกตมหรือควายน้อยตกตมบ้านเฮาเอิ้น อืม โอ้ย หอม เดี๋ยวเฮาสิซีมก่อนพี่น้อง ซีมแล้ว คันผ่านเฮาก็ใส่ผักเนาะพี่น้องเนาะนี่ ลวกพออุจุลวกพอสลด มาครับ บ่มีหยังมาหยุดยั้งความแซ่บได้แซ่บเลย สุดยอด อืม โคเล่ ได้การเลยพี่น้องผม หอมพี่น้องหอมอีหลี เอาเสร็จเรียบร้อยครับผมหาใส่ผ้าเขาพี่น้องบาทนี้ หาใส่ผ้าเขาพี่น้องผมไปจวด แก้วขมพี่น้องผม แก้วขมของเฮาได้แล้ว มา ตักใส่ผ้าบาทนี้ อืม บ่เสียบป่วยพี่น้องผม อืม นี่ อืม อืม นี่ ใส่ไปโลดสองถ้วยเทียมีผู้มากินนำ บ่มีผู้มากินกันแล้ว อืม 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 สุดจัดพี่น้องผม อ่ะเรียบร้อยเนาะครับเนาะอืม คักขนาดพี่น้องผมเอา มาจวดพี่น้อง บ่เคยเฮ็ดแล้วสีสันดูดีขนาดนี้จักเที่ยพี่น้อง อืม เออว้าว ว้าวพี่น้องผม สุดยอดกันไปเลยที่เดียวเชี่ยวละพี่น้อง มาพี่น้อง พอดีตาแดงมาเนาะครับเนาะ หาพอดี มาเฮา อืม อืม ผักกับ สิมี บักฟักเขาเอิ้นฟักมั้งฟักเนาะครับเนาะฟัก ดอกแช่บักบวบ แก้วขม แก้วขมพี่น้องจำ มาคุย เป็นงัวน้อยตกตมเนาะครับเนาะเป็นงัวน้อยตกตม ครับ อืม นะครับ อืม สุดยอดพี่น้อง งัวน้อยตกตมสูตรบามี ลูกโดด อืม ลูกโดดก็มี แตงบ่สุก
แกงสุกเหรอ
รวมใส่แจก
ไม่ร่วมสิจับ
มันแนวไปเนี่ย
จักหลีก็บ่จัก ร่วมสิจับลง บ่นั่นเดียวกันบ่ยิน
อันนี้กันครับมันหลายผมเลยอย่างสองถ้วย
เออ
แซ่บครับพี่น้องผมครับแต่อย่างของเฮาไม่หมูกินบ่แซ่บพี่น้อง มาพี่น้องบ่ได้ยืมพี่น้องล้นครับผม พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง กินแซ่บๆมาเด้อมาเด้อครับผม งัวน้อยตกตมสูตรบ่าวมี ลวก ลวกแล้วเกียกขี้ตมลงไปพี่น้องเพียกเนี่ยครับ ยมไปยก